ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตร สปช.ของพ่อพี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อพี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อนึงครับ มื้อวานนี้เพิ่งเป็นวันจันทร์สปช.ของพี่น้องได้ไปประชุมอยู่ที่สภา มีการประชุมก่อนเวลาประชุมสภาคือประชุมกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลัง โดยมีการนำเรื่องเข้าพิจารณาหารือก่อนที่จะนำเข้าจัดระเบียบวาระประชุมสภา เรื่องที่นำเข้ามาพิจารณากันได้แก่ เรื่องแนวทางการปฏิรูประบบการประกันสุขภาพ เรื่องการปฏิรูปสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียน และก็เรื่องแนวทางปฏิรูประบบการเงินฐานราก ซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมหลังจากที่มีการพิจารณารายละเอียด จากนั้นก็ไปประชุมหารือเกี่ยวกับจัดตั้งสถานีวิทยุออนไลน์แม่น้ำหาสาย เพื่อสื่อประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ตรงกัน โดยโครงการนี้สปช.อุบล ของพ่อพี่น้องนั้นเป็นเจ้าของโครงการนะครับ โดยมี การจะจัดออกอากาศในระบบออนไลน์เชื่อมต่อไปยัง โครงการว่าจะเชื่อมต่อไปวิทยุชุมชนทั่วประเทศ เพื่อเป็นการสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน โดยจะมีการเชื่อมต่อไป ที่จังหวัดอุบลราชธานีเฮาเป็นจังหวัดแรกนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ ทุกคนบ่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลได้รับข้อมูลข่าวสารเท่ากัน ทั้งระบบการสื่อสารจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย หรือที่คณะกรรมการ ได้มี คณะทำงานได้เอิ้นแนวทางนี้ว่าการ เฮ็ดให้ภาษาราชการเป็นภาษาราษฎร ซึ่งจะถือว่าเป็นแนวความคิดที่จะดำเนินการ คาดว่าจะดำเนินการได้ภายในปลายอาทิตย์นี้ครับ รายละเอียดก็คงจะมาบอกให้พร้อมเติม จากนั้นก็ไปเข้าห้องประชุมใหญ่ประชุมสภา คณะกรรมาธิการ ปฏิรูปสังคมชุมชน เยาวชนสตรีและเด็กนี่ คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส นำเรื่องเข้าเสนอเป็นวาระ เรื่องที่เสนอก็อยู่ในวาระที่ 28 ว่าด้วยเรื่องระบบเพื่อส่งเสริมชุมชนเข้มแข็ง เรื่องที่นำเข้าก็คือแผนปฏิรูปสัมมาชีพชุมชน เป็นที่ฮู้กันนะครับว่ากรอบแนวคิดในการปฏิรูปเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งนั้นประกอบด้วยเสาหลักอยู่ 4 ประการ ได้แก่การจัดการชุมชน การจัดการทุนและทรัพยากรชุมชน และก็เสาที่ 4 คือสัมมาชีพชุมชน และก็สวัสดิการสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นแกนหลัก มื้อนี้ก็จะขอเอาเรื่องของสัมมาชีพชุมชนเนี่ย มาเล่าให้ฟังเพราะได้นำเข้ามาที่ประชุม นะครับ เรื่องสัมมาชีพชุมชนนั้นในความหมายนั่นหมายถึงว่าการที่ชุมชนมีการประกอบอาชีพโดยชอบ ซึ่งเน้นเรื่องการมีรายได้มากกว่ารายจ่าย โดยการลดการเบียดเบียนตนเอง ผู้อื่น และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้จะต้องมีความสอดคล้อง กับวิถีของชุมชน เพื่อความมุ่งหมายในการเสริมสร้างระบบเศรษฐกิจชุมชน นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าการที่ชุมชนมีความเข้มแข็ง การที่ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ก็เป็นสาระสำคัญที่จะเป็นเรื่อง แก้ปัญหา ส่วนหนึ่งคือความเหลื่อมล้ำ ซึ่งปัจจัยของสังคมไทยนั้นความเหลื่อมล้ำยังมีระยะที่ห่าง คนมีก็มี คนจนก็จน เพราะนั้นความเหลื่อมล้ำคือสิ่งที่นำมาสู่ความบ่เป็นธรรม เพราะนั้นก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเฮ็ดให้มีการปฏิรูปเกิดขึ้นนะครับ ในกรอบความคิดในการจัดระบบ สัมมาชีพชุมชนนั้น มีกรอบแนวคิดที่จะเน้นหนักก็คือในเรื่องของการพัฒนาร่วมกันโดยยึดพื้นที่เป็นที่ตั้งหนึ่งละ แล้วก็ประกอบธุรกิจโดยมีความรับผิดชอบต่อสังคมสองละ และร่วมกันทำงานในภาคียุทธศาสตร์ แล้วก็ใส่กระบวนการเรียนรู้ร่วมกันในแนวทางปฏิบัติ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือนำไปสู่การมุ่งเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ประชุมก็มีความเห็นชอบในหลักการ แต่ขณะเดียวกันก็นำเรื่องของร่างกฤษฎีกาว่าด้วยเกิดสถาบัน เกี่ยวเนื่องกับ การส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนเข้าเป็นองค์กรมหาชน ซึ่งที่ประชุมยังเห็นว่ายังมีความบ่ชัดเจนและก็มีการที่ต้องแก้ไข จึงมีการ เห็นชอบในหลักการก่อน แล้วก็ส่วนของร่างพระกฤษฎีกาให้ไปดำเนินการแก้ไขในข้ออภิปรายที่มีการเสนอแนะในที่ประชุม นี่ก็เรื่องทั้งหมดนี่มื้อนี้ก็เลยนำมาเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ ภาพรวมของการแก้ไขปัญหานั้นถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำ และเรื่องของความเข้มแข็งชุมชน มื้อนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ